สลายเด
ใช่เลย
เอื้อยเดเอื้อยเด
ไปแล้วแล้ว
เอื้อยไปใส่อ่ะไลฟ์มือไลฟ์เว้นเนี่ยเดือนหน้าแหละจังสิได้ลงไปปักเซ่อีก เมื่อเดือนนี่ก็อยู่บ้าน
กินเฟอร์มีอันนั้นอยู่ว่าเซนลอนบ่
โป้เซลอน
มึงแน่ใส่สุดนอน กำลังตื่น
กำลังตื่น
ว่านอนแจ้ง
เมื่อคืนนี่ไลฟ์สดของคำศรีเนาะ ไปดี อ้าว เป็นยังไง เพื่อนเขาก็เคยกินข้าวเปียกนะอยู่หันเจ้ขาวซุปอยู่วะเส้นซุปอยู่วะ
เขาลืมบอกแต่ว่าลวกไปเปื่อยแล้วเสร็จมัน
เอาตัวใหม่วะ
เหรอ
ฮะ
เขาอยากแบบลึดๆเข้าไปเลยนะ
อ๋อลึดๆเข้าไป เมื่อคืนเดนอันนโพดปักเสาเก็บ มาถามแฟนกันนะเป็นยังไงเฮ้ย ข้าวเปียกหั่นเมียเป็นยังไง
แซ่บร้าย
แซ่บหลาย
ให้ต้อนร้ายดิพี่น้องเลย
บะ
ต้องใช้เป็นแทมข่อยปฏิ
แถมเจ้าพิเศษฮะ
เอาคือให้น้ำลายเหรอ
โอ้ย เมื่อคืนจะปล่อยน้ำในคอยลายไอ้เด้ เมื่อคืนนี่ปล่อยให้ลายก็เลยต้องตามนั่นแหละเมื่อคืนนี่เบาซุกกอดหมดคืนเลย
แห้งวะ
ก็มี <laughs> มันมีแห้งที่กอดในฝัน
สวยมากแล้วเปียกมาก
ป้าคำซีกับซีได้กลับบ้านน้องน้อยกับกลับบ้านกลับบ้านคำซีเนาะทุกคนเนาะ
แม่
งานเลี้ยงยอม
งานแมนงานเลี้ยงมีวันเลิกลา ลาและลาเหตุคอยคิดทอด
แต่ว่าที่ขอทางเขียวมีวันเหลือ
เออ
ซุปอินดี้ที่มีนะ
บะ
ตัวนี้นะอิสมอ
เฮาสิบ่ไปบ้านตั้งล่างหรือบ่นี่ฮะคิดฮอดเลยนะเออ สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะ มื้อนี้วันเสาร์บ่ สุกมื้อนี้วันเสาร์บ่ เออมื้อนี้ก็วันเสาร์เนาะ ทีมงานกับพากันตื่นหมดแล้วผู้นาผู้ใจกะกำลังอาบน้ำอยู่บ่าวซุกเพิ่นก็อยากเมื่อ คืออยากเมื่อบ่
ถึงหอดบ้าน
โอ้ย พัดสิเมื่อปลาเมียก็บ่ได้แล้วแบบนี้ฮะเมื่อคืนได้กันแล้ว บ่
อ้าว
อโน สบายดี สบายดี
แล้วมา
ไม่พากลับนะ
มาโดนเหรอ
โอ้ย ไปวันอื่นก็ด้นๆเนาะไปอยู่อีกสักมื้อสองมื้อ
10 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยมา นอนเดือนเจอขาวสองมื้อ
สองมื้อมาเพิ่นแทนที่สิมาแต่ดนเนาะ เมื่อคืนกับพากันเมาหน่อยหนึ่งเนาะ
ม่วนเนาะเมื่อคืนจะไปเห็ดเอียงลงไป
<laughs>
อู้เจ้ขาวพาเป็นทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ย มาอยู่
จ้า เจ้ขาวพา หรือว่าจะพาเจ้ขาว
พาเจ้ขาว
ครับซีน้องหน่อยติ ตอนจะมาไปหากินข้าว สิกินหยัง
ต้มไก่นี่บ่
อุ้ย ต้มไก่มัน 30 นาที ต้องต้มตอนนี้ คันต้มไก่ฮะ
เนาะ
ต้องให้เขาต้ม
เอาแนวมีน้ำนำเนาะ
ก็เฝอข้าวเปียกก็ได้
เออเนาะ
เออ
กินเฝอกินข้าวเปียกเอา ซดน้ำฮ้อน
ซดน้ำมันฮ้อน
พลัง
สาวๆ เพิ่นก็ยังบ่ตื่น ฟอร์ด มา มาพี่ฟอร์ด มาสบายดีก่อนมา เอาอีกบ่ เออ เอาน้ำดื่มบ่ มา มา
เอาน้ำดื่มบ่นะ
จะสิเอาหยังก็ น้ำนะ ปู่สิพาไป เอาขวดนมจะเด้ เอาขวดนมเด้ คือบ่เอาเลย ไป แป๊บนึง ปู่เอาขวดนมให้ก่อน ไปส่งหลานกันแป๊บหนึ่ง จักหน่อยที่เพิ่นถ่ายลงพร้อมกัน บ่สุกเลยสิลงก่อน
ฮะ
ถ่ายที่เพิ่นบ่
ถ่าไปพร้อมกัน
โอเค เพิ่นอาบน้ำอยู่ จะไปส่งหลานก่อน ไป ไป อ่ะ สาหร่ายเด้ สาหร่ายเด้ เอื้อยเด้ เอื้อยเด้
เอื้อยไปแล้วล่ะ
เอื้อยไปใสอ่ะ โอ้ โอ้ อย่าแหย่หำข่อย อย่าแหย่หำข่อย เจ้าคือมักแหย่หำข่อยบ่ ไป น้องสาก็ไปเบิ่งไก่บ่ บ่เต็บ เออ มันก็สิออกสะบ่ บ่ได้หดน้ำ มันต้องหดน้ำก่อนเนาะ ไป ไป
ไป
เจ้ขาวก็ลงมาฮ้านก่อนเด้อทุกคน จักหน่อยทีมงานเพิ่นก็อาบน้ำกันอยู่ เจ้ขาวก็มากับหลานสองคนเนาะ ก็ไปขายเครื่องเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คืออันนั่นแหละ ทีมงานสิเมือคนหนึ่ง บ่าวสุก เพิ่นว่าเพิ่นมาหลายมื้อแล้ว มาฮ้านแขกคนก็ยังบ่หลายเนาะทุกคน ก็มีแขกมีคนอยู่ แต่หน้าคือตื่นเช้าทำไมนี่ ปะ หลานสาวสบายดีไหม
สบายดี
มื้อนี้วันเสาร์เนาะ โอ้ย เมื่อคืนไปเที่ยวบ่ ต้องแต่งหน้าแต่งตาสวยๆ เชียว อ้าว บ่ได้ไปเที่ยวคือแต่งหน้า
บ่ได้ไปไส
อ้าว แต่งเฮ็ดหยัง
บ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่ง สวยธรรมชาติ อื้อหือ นะ บรรยากาศหน้าฮ้านเจ้ขาวตอนช่วงเช้าๆ แต่ละมื้อก็ไปถ่ายหยัง ขายปิ้งไก่เนาะทุกคน อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ หลายมื้อหลายเว็นเด้ เดือนหน้าแหละจังสิได้ลงไปปากเซอีก หมดเดือนนี่ก็อยู่บ้านนี่แหละทุกคนนะ ปิ้งไก่แซ่บๆ ทุกคน โตใหญ่ๆ นี่ โตนี้ 180,000 ทุกคน 180,000 130,000 120,000 100,000 150,000 แหละทุกคน บริเวณหน้าฮ้านเนาะ ขายหยัง ขายหยัง สบายดี มาซอยแม่กินแต่เช้า ก็กินถ้วยใหญ่เด้อเฮ้ย อิ่มบ่ เพิ่นก็มาขายบักตาลซอยแม่ อันนี้ 10,000 เนาะทุกคน 10,000 แต่ว่า สามอัน 25 บ่ หรือว่าบ่ได้ลดตัวนี้ ลดแต่ตัวใหญ่บ่ เออ ตัวนี้ อันนี้สามอัน 50 หรืออัน 20 เลย สามอัน 50 เพราะว่าค่าสานใบบักตาลก็แพงนะทุกคน อันนี้ก็ข้าวเม่า เพิ่นขายอยู่หน้าฮ้านแหละ สองแม่ลูกเพิ่น เสาร์อาทิตย์เลยมีลูกสาวมาขาย วันธรรมดาเลยมีแต่เพิ่นขาย อันนี้ข้าวสังขยา ว่า
ซื้อในน้ำมา
เอาน้ำหยัง
น้ำหมากตาล
น้ำหมากตาลอยู่ไส อ่ะ มึงมีน้ำหมากตาลใช่ปะ อ่ะ มึงไปผูกแขนมันแหละ
ไปแหละ
เรียบร้อยกูสิไป
แต่ยังบ่ได้ไป
เขาก็ตื่น เมื่อคืนไลฟ์สดแต่จะประมาณ 6 โมง บ่แม่น 3 โมงเช้านะ ไลฟ์สดนั่นเด้ ยูทูบฮะ มึงสิไปไสนี่ เออ จักหน่อยสิไปผูกแขนอันนั้น เฝอก็มีเด้อ บ่แว่บ่ เฝอข้าวเปียกก็มีเด้อ อ่ะ เพิ่นไปฮ้านนั่นเลยนะทุกคน บ่แม่นตอนเช้าใช่ปะ ทีมงานก็พากันตื่นแล้วทุกคน ก็ขอบอกขอบใจเพิ่นเลยที่มาเยี่ยมยามนะ
ใจเด้อ เจ้ขาว นอนอยู่บ้านสองคืน
โอ้ บ่เป็นหยัง นอนอีก นอนตลอดไปก็ได้
เอาสิไปใส่ที่เมืองสมอฮะ
บ่ เพิ่นสิไปกินข้าว กินข้าวอยู่ฮ้านก่อน โอ้ย อยากซ้อนท้ายเพิ่นนะ กอดเพิ่นไปบ้านเพิ่นได้สิดี
นั่งหน้าเลยนะ
นั่งหน้าเลยบ่ โอ้ย ย่านได้จอดตลอด ย่านจอดตลอด เออ สาวปูนาปูใจ หน้าขาวๆ เนาะ สิกินเฝอ สิกินเฝอหรือกินหยัง
สิกินเฝอ มีอันนั้นอยู่ว่าเส้นร่อนบ่
โอ้ เส้นร่อน
มื้อนี้ใส่ชุดนอน กำลังตื่น
กำลังตื่น
เพราะว่านอนแจ้ง
เมื่อคืนนี่ไลฟ์สดของคำศรีเนาะ ไปดี อ้าว จะเอารถไปใส่ เออ ปะ สาว มันเป็นหุ่นเพิ่นดีนะ เฉพาะผู้บ่าวเพิ่นหลายเนาะ
โดดเลย มาเซโนกับท่านได้กินหยังเลย
มื้อแลงได้ มื้อแลงได้
ว่าไง อยู่เซโน
เพิ่นสิมีลูกแมวบ่ ได้เฮ็ดเผอนะ เบิ่งก่อน อ่ะ ฝึกจับกล้องมาเฮ็ดเผออันน่ะ
โอ้
เอาอย่างนั้น
ว่าเหรอ แพงโพด
ฮะ
มันมีหยังเนี่ยเจ๊ขาว
มีเฝอ มีเส้นร่อน ข้าวต้มไก่ 30 นาที
เฝอ ต้มไก่บ่
ต้มไก่ 30 นาที
ถามแม่ซีก่อน
เอา
กินข้าวเปียกบ่
ข้าวต้มไก่
นี่คือฮ้านเจ๊ขาวเนาะ มายามเพิ่นเนาะ ปิ้งกบปิ้งไก่
เอาหยัง
กะว่าอันนี้ติ
กะว่าอยู่
เอาต้มไก่หรือเอาหยัง
เอาเฝอหมูกรอบ
โอเค
ไม่สิกินต้มไก่
เกือบเฒ่าไว้เลย เกือบแม่
ข้าวเปียกก็ได้ของข่อย เฝอแซ่บบ่ เฝออะไร เฝอเนื้อ เฝอเนื้อ ตอนนี้เจ๊ขาวกำลังสิเฮ็ดเฝอให้เนาะ
เพราะว่าเจ๊ขาวเฮ็ดหม้อใหญ่ไว้
น้ำซุปแบบ โอ้ น่ากินมากค่ะ กระดูกโคยงัวบ่เจ๊ขาว
ซุปเปียกหมูกรอบ มันมีเปียก ของข่อย
โอ้ มื้อนี้ชีได้เนาะ
คุณนาคุณใจกะเอาเฝอจ้า
โอ้ย กินบ่เฮ้ย
น้ำนี่ น้ำในห้องน้ำมันใจนะ
น้ำซุปเข้มข้นแฮงเนาะคุณนะ
เข้มข้นนะ สูตรของน้องสาว
อันไอ้ที่เราข้าวเปียกซี้นงัวเลย
ได้ได้
ไฮทุกคน วันนี้มาอุดหนุนเจ๊ขาวอีกแล้ววันนี้ เป็น
ได้
ฮะ
มาเลย
นี่ยังไง มียังเลยฮะ
เปิดซีนอย่าง
ซีนน้ำข้าวกล้วย
โอ้
น้ำอย่าง
โอ้ยสิ
แซ่บ
บ้าน้ำซาหวานน่ะ ถุงละ 5,000 กีบ
แม่นบ่
เออ ซื้อแต่น้ำมาใส่น้ำก้อนกิน
กินได้เลยอยู่ตลาด
แม่นบ่
เออ
บ้านนอกเนาะ
ตลาดทุก 2,000 ก็หรอ
เคยกินแต่เหล้าขาวอะไรนะ
แม่ คักว่ะ คักบ่
แซ่บเนาะ แต่ว่าอยู่นี่มันอยาก
เป็นคือซ่าบ่
ฮะ เป็นคือซ่าซะบ่
แพง
เออ ลองสิ
อีตามเขาสั่งเอาให้บ้าน
บ่ บ่ว่าอยู่
ซิม
เพราะว่าอยู่ตลาดเขาอยู่เขาหลอก
อ่ะ ลองซิมเบิ่งปูนาปูใจ
หวานค่ะ
เฟิง อันนั้นข้าวเปียกงัวแต่ว่า ของเจ้าหมูเฝอหมูกรอบ ข้าวเปียกงัว ข้าวเปียก เฝอ อ่ะ สาวหยดเฝอสามเนาะ เฝอสาม ข้าวเปียกหนึ่ง
ไอ้ซี่เป็นข้าวเปียก
ข้าวเปียกซี้น โอเค โอเค ป้าคำสีคือเงินหลายแท้
เงินเขาได้ถือ
ป้าดที่โท มีแต่เงินบาทคำสีว่าธรรมดาแต่เฉพาะเขาเอิ้นเสียคำสีเนาะ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
จ้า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  เป็นจังไดเพิ่นเขาก็เคยกินข้าวเปียกนะอยู่หั่นเจ๊ขาวสุกอยู่วะเส้นสุกอยู่วะ
พอลืมบอกเจ้าว่าลวกไปเปื่อยแล้วเสร็จมัน
เอาตัวใหม่วะ
เหรอ
ฮะ
เขาอยากแบบลึดๆเข้าไปเลยนะ
อ๋อลึดๆเข้าไป เมื่อคืนแดนอันโพดปักเสาแก่ มาถามแฟนกันนะเป็นยังไงเฮ้ย ข้าวเปียกหั่นเมียเป็นยังไง
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ให้ต้อนร้ายดิพี่น้องเลย
บ่
สงสัยเป็นแถมข่อยปฏิ
แถมเจ้าพิเศษฮะ
คือให้น้ำลายเหรอ
โอ้ย เมื่อคืนจะปล่อยน้ำในคอยลายเด้ เมื่อคืนนี่ปล่อยให้ลายก็เลยต้องตามนั่นแหละ เมื่อคืนนี่เบาซุกกอดหมดคืนเลย
แห้งวะ
เออก็มี <laughs> มันมีแห้งที่กอดในฝัน
สวยมากแล้วเปียกมาก
ป้าดที่เธอ
เนี่ยมันเหาะ
นี่มัน
เพิ่นสิ
เฟ้อเนาะ
เพิ่นสิอยู่น้ำสองมื้อเด้ออัน อายุนั้นเมื่อก่อนแล้วก็คอยนี่รถเห็นป่ะรถตู้นี่ คอยส่งกราบเดี๋ยวบ่ต้องเสียเงินดอกกราบบ่พังเบิ่งคันมีให้เดือนหน้าคนเถอะเดือนนี้ ไปละขาดทุน เดือนนี้ไปขาดทุน นะสิ
สองมือก็พร้อมกันแล้วก็
เออ พอดี
ลงมือนำกันแล้วยังหมด ม่วน วันนั่งรถมาสองคนเจ้าจังได๋
อีกสองมื้อ
อ้าวจากกระสักกับปกติเขาบ่ได้เถียงกันก็เป็นคำสี่
ก็เถียงกัน
บ่ได้เถียงลืมเว้าผิดงอนนิดนึงแบบสิ
เถียงงอกเถียงแงก
กินงอกเก็ดแงก ชิ้นเหงชิ้นเหงอันนี้บ่เป็นชิ้นเหงบ่ซุปบ่ฝากแม่บ่นี่
อืม
เหมือนเจ๊ขาว
ชิ้นแห้งชิ้นหมูอันนี้หั่นนะ
หมูแดดเดียวอ่ะ
สรุปว่าจังไดมื้ออื่นแม่นบ่
มื้อนี้
เอ้า หากว่าสิไลฟ์สดช่องเจ้ามื้อแลง
บ่ได้ไลฟ์แล้ว
บ่ได้ไลฟ์แล้ว เมียแต่เมียให้เมือแล้วแม่นบ่ เมียให้เมือแล้ว
มันมาโดนแล้ว
โอ้ยนะ มาวันที่ 17 17 จะบอกที่จะมา 18 เนาะ
เดือนนี้27จ้ะ
18 9 มื้อ
กับสองจิต สิบปาก
ทิดป้าย9 มื้อปูนาไปมื้อใด 18 คือกันเออออกนำกัน กำลังกิน ลิงกินนี่นั่งแบบพอดีพอดี พอดีเก่า เห็นผึ้งก็มักแบบนี้ได้เวลานั่งกิน จุเจ้านั่งอันมักติดกะมักกันบ่
แบบนี้แล้วมีกันนั่งกิน
เออ
ไปหา
พวกกับบิ๊กว่าบ่ได้เจอกันบ่อยเนี่ยก็เลยบ่ฮู้ปานใด บ่คือแฟนข่อยเรียบร้อยนั่ง
นั่งค้าคันห่างนะ แบบจังได๋ครับ
สิเมืออีหลีบ่ โอ้ย เฮ็ดให้อยากกระจากไปเนาะ เจ้านี่บ่ได้เด้อ อยู่อีกมื้อหนึ่ง ไปสิเลี้ยงกาแฟ กาแฟจอกหนึ่ง บ่ได้ดอกแบบนี้ สิไปแวะเฮือนคำศรีก่อนบ่
ก็แวะ โอ้ย จะสิแวะเฮ็ดหยัง แวะหยังล่ะ
อ้าว เพื่อเพิ่นสับปลาค่อให้เด้ เนาะ
ไปสูบหนองนี่ ไปไว้สิจะสูบหนองบ่
นะ หว่านแหนะ หนองนะ
หว่านแหเอาปลาอยู่หนองเจ้า
ไปอยู่กับแป๊บหนึ่ง พอดีข่อยสิไปผูกแขนเลยสิตามไป เนาะ บ่าวสุกก็สิได้กลับแล้ว คำศรีก็สิได้กลับบ้าน น้องน้อยก็กลับบ้าน กลับบ้านคำศรีเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
งานเลี้ยงเนาะ
งาน แม่น งานเลี้ยงมีวันเลิกลา ลาและลาเฮ็ดข่อยคิดฮอด
แต่ว่าที่ข่อยฮักเจ้ามีวันเลิกลา
เออ
สุกอินดี้ที่มีนะ
บ่
ตัวนี้นะ อิสมอ
เฮาสิบ่ไปบ้านตังล่างเลยบ่นี่ฮะ คิดฮอดเลยนะ เออ
เจ๊ขาวไม่เคยไปเนาะ
ยังบ่เคยไป
ไปนะพาไป
เฮา
ที่ไหนนี่ที่อ้าย
ขี่แพนะ ซื้อซินดาดไป ซื้อซินดาดไปเลยไปกินแพนะ
โอเค นัดกันเด้อ
เออ แล้วเอาผมไปตุ้มกันสองคนเฮานะ คนอื่นบ่ให้ไป เอาไปสองคนเฮา นอนในแพแบบนี้
มุดลงน้ำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ ว่าคือก็หล่อเนาะ
แล้วหล่อได้ เบิ่งคักๆ แฮงหล่อ
หล่อเลย
บัดเมื่อคืนนี่เป็นยังไงก็
เมื่อคืนนี่ออกสาว เมื่อคืนนี่สวย มื้อนี้หล่อ
สวย อีซุกเมื่อคืนนี่นะ ทุกคนนะ งานเลี้ยงก็มีวันเลิกแล้ว บ่ได้ คำศรีพุ่น งานเลี้ยงก็มีการเลิกลาเนาะ คลิปนี้ก็จะได้จบก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง จังใดกันเนาะ ตำหนิติเตียนได้ ไม่ยังเกินเลยไปเนาะ คำพูดยังบ่สุภาพกะขอโทษขออภัย และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ในเด้อ โดย จบไวอยู่แต่หากินง่ายอยู่แต่เฮือนนี่แหละ
หากินง่ายอยู่แต่
เออ หาแต่เฮือนนี่แหละนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ในเด้อนะ บ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายเฮ้ย
นี่เลย
บ๊ายบายเมียเลยไหม
บ๊ายบาย กลับกันเด้อ
กลับแล้ว
ไป เจอกันอยู่เฮือนไปแหละ